Overdrive กี่ที่ไปวะ ไม่ไม่เขียนไม่ผิดหรอกมั้ง Hello Hello น้องมูซายา <laughs> มีน่าสั่งว่า ชอบไหมคะ อืม อืม เพลงดีมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ชอบไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบหกคนในนี้ แล้วมันน่าจะมาเพิ่มอีกมั้ง โอเค ชอบไหมคะ Overdrive มาแล้ว อืม จริงๆอยากสปอยอะไรบางอย่างแต่ว่าแบบ อูอู <laughs> แต่ถ้าอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะหลุดสปอยมาก็ทุกคนน่าจะชอบแหละ เพราะว่ามันคือแบบ วงการดนตรีอะเนาะ หนูว่าถ้าคุณไม่รู้จักพี่เขา ไม่ได้แล้วล่ะ คงไม่น่าใช่แล้วล่ะ อืม อือฮึ <coughs> Overdrive was wonderful. Congratulations, babe. Ah, <laughs> thank you. I hope you guys like it. And then like, yeah. I hope this song become famous. ชอบเพลงนี้มาก ทุกคนได้ยินเสียงหนูปะคือหนูอะ เปิดให้พี่สาวครอบครัวหนูฟังใช่ไหมแล้วทุกคนบอกว่า นี่เสียงเฟรมจริงเหรอ พูดในภาษาแบบ นี่เสียงมึงจริงเหรอ พูดอย่างเงี้ย แล้วแบบ เสียงเฟรม <laughs> นี่เสียงเฟรมจริงเหรออะไรเงี้ย แล้วก็แบบอืม เสียงเฟรมมีอะไรเงี้ย <laughs> ทุกคนดูออกไหมว่าเป็นเสียงหนู คือ คือเพลงเนี้ยภูมิใจตรงที่ มันเป็นเสียงที่หนูก็แบบ ใช้ใน บี เอ็น เค แหละ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าแบบพอท่อนฮุกมันร้องรวมมันสูงใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยได้ยิน <laughs> ประมาณนั้น ใช่ เพราะจริง เพราะจริงไม่อวยเก่งมากเลย ขอให้เพลงนี้แมสแมสค่ะ ฝากไปเปิดกรอกหูเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ต้องเคยได้ยินเพลงนี้ เพราะไหม ชอบ เอ็ม วี ไหมคะ เก่งมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ อืม บังคับเพื่อนฟังเพลงนี้นะ <laughs> จริงเหรอ ดีใจทุกคนชอบนะ หนูหวังว่าเพลงนี้จะแบบถูกใจคนไทยหลายๆคน เพราะเพลงแรกมันค่อนข้างที่จะแบบ ดึงตื้อดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเรื่อยๆ ฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะถูกใจหลายแฟนคลับโฟดี้ อืม วันนี้หนูจะเล่าวันนี้หนูหนูนอนไปชั่วโมงเดียว ในบนเตียง หนูนอนไปชั่วโมงเดียว นอนไม่หลับก็คิดมากอะ ช่วยด้วย แต่ว่าวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แฟนคลับทุกคนที่แบบมาตรงหน้าตู้ แล้วก็ที่ไม่ได้มาแต่ว่าดูทานผ่านทางไลฟ์หรือว่าติดตามทาง โซเชียลมีเดียขอบคุณมากๆนะคะ หนูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดมากว่าแบบจะมีคนมาดูไหม เพราะว่า เออมันเป็นเฟรมคนเดียวแล้วแบบด้วยความแบบอยู่ไทยด้วยประมาณเนี้ย อืม ใช่ สรุปชื่อไทยมีไหมคะ เพลงนี้ชื่อไทย ชื่อไทยเหมือนเหมือนจะโดนเปลี่ยนเป็นคำนี้แล้วค่ะ ชื่อไทยมันจะโดนเปลี่ยนเป็นว่า อยาก ไม่ไม่ไม่เอาใหม่ อืม อยากได้ฉันก็เข้ามาเด้ <laughs> จริง พอแบบไปสัมภาษณ์สื่ออะแล้วหนูจะชอบพูดว่า เออแบบ คือด้วยความเนื้อเพลงใช่ปะอ่ะ มันจะมีท่อนหนึ่งที่มันแบบพูดพูดเกี่ยวกับว่าแบบ อืม ทุกๆคืนอะก็ฝันถึงเธออะไรเงี้ยก็คิดถึงเธอแบบทำอะไรก็คิดถึงแต่เธอคนเดียวใช่ปะแล้วก็แบบเป็นเพลงที่แบบมันมีความสุขประมาณนั้นอะ เออ ก็เลย ก็เลยแบบมันเป็นเพลงมันเป็นเพลงที่แบบว่า เป็นรักที่ไร้ขีดจำกัดอะ <laughs> แบบรักมากอะอะไรอย่างเงี้ยอะแล้วก็มันจะพอมันรักมากใช่ปะ ก็มาเอาตัวฉันไปเลยค่ะ <laughs> feel นั้นแบบว่าแบบ you can come and get อะไรอย่างเงี้ย <coughs> come ค่ะ แล้วก็เอาไปเลย เราก็จะแอบ spoil งาน spoil นิดเดียว ไม่มีใครรู้หรอกมั้ง จะมีงานที่ ไม่รู้ว่าทาง บี เอ็น เค เคยร่วมงานด้วยไหม แต่หนูว่ายังไม่เคย แต่หนูได้ร่วมงาน <laughs> ไม่แปลกๆ ใช่นั่นแหละค่ะ เป็นงานสายดนตรี หนูใบ้แค่นี้แหละ จริงๆ หนูได้เจอ เจอกันแล้วด้วย แล้วก็ นั่นแหละค่ะ เราก็จะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ หนูว่าทุกคนน่าจะชอบนะ แล้วหนูก็จะทำเต็มที่ด้วย ในเรื่องที่หนูไม่ค่อยถนัด <laughs> แต่เดี๋ยวจะทำเต็มที่ค่ะ หนูฝึกมาขนาดนี้แล้วมั้ง อืม Practice make perfect. I'm crying นะ เร็วๆนี้เหรอ น่าจะไม่เร็วๆนี้นะ สักพักหนึ่งค่ะ เดือนหน้ามั้ง ไม่เร็วๆนี้ เพราะยังไม่ได้เริ่มทำเลยค่ะ รอเชียร์อยู่เสมอขอบคุณนะคะ ฝากไป stream เพลงเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้า stream เพลงเยอะๆเนี่ย จะได้ขึ้น festival music festival เยอะๆได้ <laughs> I will listen overdrive until อุ้ย really thank you ตีทำได้เชื่อพ่อพ่อค่ะ ตีทำได้ ตีทำได้ พรุ่งนี้ตีไม่แต่งงานร้องเพลงอย่างเดียวเลย อืม อุ๊บ ทั้งของ บี เอ็น เค แล้วก็ทุกอย่างเลย โอ้ ตีจะทำให้ได้นะ <laughs> ฮะ มี overdrink ด้วยเหรอ Everyday thank you อุ้ย overdrink มา ชนหน่อยค่ะ เย้ <laughs> น้ำปาก เอ้ย ทุกคนพ่อแม่ไม่อยู่เหงาอ่ะ พ่อแม่ไม่อยู่อ่ะ ไปออกรายการนะหนวดตื่นเต้นไหม พี่สงกรานต์น่ารักมากเลย แล้วก็สนุกมาก สนุกแบบ สนุกมาก มากๆ อืม ไม่เก่งเลยค่ะ แล้วเขาก็แบบว่า หนูก็ถามเขาว่า เออแบบ นี่แบบพี่รุ่นพี่หนูเคยมาร่วมงานกับทางพี่สงกรานต์บ้างยังคะ เขาก็บอกว่า ยังนะครับ ยังไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบร่วมงานกับ โฟร์ตี้เอท ครั้งแรกประมาณนั้น ก็แบบ แชมพูมากทมแล้วยัง <laughs> น้องบอกมายี่สิบอ่ะ อืม เดี๋ยวลาเด้อ แม่ขับน้องเฟรมดื่มเหรอคะ ไม่เหลือค่ะ <laughs> ดื่มหมดเลย นี่เป็นอกไก่แล้วก็กิมจินะคะ ไม่อ้วนค่ะ จริงๆนะ ไม่อ้วนแต่โซเดียม Oh my god อืม เดี๋ยวคุยกับแฟนคลับยาวๆไป <laughs> ดื่มชาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปดื่มชา ชิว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  พี่ชายหนูบอกว่า เฟรมเดี๋ยววันเนี้ยนะ จะไปหาที่ เอช แอนด์ เอ็ม เลยนะ ปาปาปา สุดท้าย มันโทรมาตอนที่เลิกงานแล้ว ตอนที่จบ เอช แอนด์ เอ็ม แล้ว แล้วมันโทรมา โอ้ เฟรมยังอยู่ไหม <laughs> คือเลยบอกมันไปว่า เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว กลับแล้ว แล้วนางก็บอกว่า เฮ้ย ขอโทษ เพิ่งไปเอาแบบ เอกสารใบจบมาแบบจบมหาลัยอะไรเงี้ย หนูแบบ แล้วน้องอ่ะ อืม หนูดีใจมากแบบ แล้วก็หลังจากนั้นใช่ปะเพื่อนหนูอ่ะแบบไม่เก็ตเลยทักมาบอกว่า เฟม แบบปกติไม่ทักมา แล้วบอกว่าชอบเพลงนี้มากแบบเพลง Overdrive แบบชอบมากก็แบบ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตกใจแต่ดีใจนะ thank you อะไรอย่างงี้ Did you tell, tell Shampoo to listen Overdrive? Of course. <laughs> Maybe next time, like if if we meeting and then yeah, I will do this this challenge with shampoo. Of course, and all รุ่นสาม all third generation. Yeah. <laughs> If if I can do that, maybe. I hope so. แบบ ไม่ค่อยได้เจอใครอะน้องมีนไม่ค่อยได้ค่อย ไม่ค่อยได้เจอ พี่เอิร์ธแบบนานๆทีเลย พี่อีฟแบบ คัดคัดเกี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอบ่อยๆ ช่วงนี้จะเป็นแพนเค้กก็ไม่ค่อยได้เจอนะช่วงเนี้ย เจอบ่อยๆ แบบบังเอิญเจอแต่เจอบ่อยสุดก็จะเป็นเจ้าเข็มกับเกต ไม่ไม่ได้เจอกันเลยแบบหนูไม่เจอใครเลยนอกจากรุ่นสี่ ที่เป็นพีเอล อืม ใช่ ใช่ เจ้าเข็มเจลยังไว้นี้ยังยังเลย ไม่ได้คุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปแบบ ปั่นใส่หัวมัน ชวนไปเฮดได้ด้วยนะ โอ้โหหนูขอเจอ member บี เอ็น เค ก่อนนะคะ หนูไม่เจอใครเลย หนูเจอแต่ อยู่ในห้องซ้อม สงสารหนูหน่อยหนูหนูไม่เจอใครเลย หนูก็อยากเจอนะคะ คาร่าหนูก็ไม่ได้เจอใครเลย ใช่ หนูโดนล้อแทบตายแหละเซ็นทรัลพารากอนอะ ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าบ้านหนูมันอยู่ที่หนูอยู่แถว บางมดใช่ปะแล้วเหมือนสมัยก่อนอะ พ่อแม่หนูก็จะแบบเรียกไปเซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลพระรามสามมาเรียกอยู่แค่เนี้ย เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็บางทีเราก็เรียกว่าเซ็นทรัลสยามพารากอนก็เรียกไงหนูก็เลยแบบ ใช้สัญชาตญาณดิบที่มันฝังไว้อยู่ด้านในสายเลือดกิตติ <laughs> พูดออกมาใช่ไหมคะกง อืม เจอพี่ฮินะตลอดที่นี่ ดักรอที่หน้าหอ เต้นกับไอเห็ดอ่ะ โอ้อายมากเลย ใครจะกล้ารอลูกคะนี่ไงชี้เลยทุกคนเลย ตอนแรกมีแบบแฟนคลับมาเตือนว่าเฟรมเซ็นทรัลพารากอนคืออะไรอะ ตอนแรกหนูก็งงว่าหนูผิดตรงไหนวะ ก็เลยเถียงเขากลับไปอะไร ก็มีไง <laughs> เขาบอกไม่มีเซ็นทรัลพารากอน แล้วก็คิดอีกที เออว่ะ เจ้าของมันคนละคนกันนี่ว่ะ เออว่ะ อุ๊บ ขอโทษได้ไหมล่ะ หนูผิดตรงไหนวะ
ข้างล่างร้อนไหมร้อนโอเค
ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่นะปอน ปอนปอน อืม วันนี้มีคนถามหนูเยอะมากเลยว่า อ๋อทำคลอดรีบแล้วแก๊สจาก บี เอ็น เค แล้วเหรอหนูแบบ แป๊บหนึ่งค่ะ ลักกี้อะ
ใครอะ
ไลฟ์
จริงปะ
จริง
จริงปะ
จริง มาดูดิ
แต่ฉันจะเดินไปตู้เย็นยังไง
เดินได้บังอยู่
ฉันอยากได้อันเนี้ย
เห็นไม่เห็น อืมฮึฮึฮึ ไปไหน
หมดยัง ยัง
จะเอาอะไร
ผ้าเปียก
ยำมามา โอเค เดี๋ยวหนูไป
ขึ้นไปข้างบนเร็ว
ทำไม
ไม่มีอะไรทำ ขึ้นไปเร็ว
ไอ้ปอนมาเรียนจบแล้วค่ะ
เย้ แต่ว่าไม่อยากเรียนจบ แต่ไม่อยากทำอะไรเลย
เฮ้ยวันนี้เป็นไปส่องทวิตมา
ทำไม
เพราะวันนี้มันเป็นวันประกาศผลใช่ปะ ของมหาลัยอะ
อือฮะ
มีคนเรียนคณะเฟรมด้วยอะ
ใคร
ไม่ใครไม่รู้ แต่ว่าในทวิตเขาบอกว่า ติดแล้วคณะเอกตืดๆของมหาลัยมสวบลาบลาบลา นี่ก็เลยแบบ เฮ้ยมีเพื่อนแล้วเว้ย เพราะว่ามีแต่คนบอกว่าคณะที่หนูเลือกอะเป็นแค่ทางผ่าน หนูแบบ เป็นคณะทางผ่านอะ
หิวอ่ะกินอะไรดี
นี่
อยากได้
ใจเย็นนะเดี๋ยวเพิ่งไปไปแล้วเหรอ
ขึ้นมาได้แล้ว
ใช่ ตะก้อยได้ไหม
ขึ้นมาได้แล้ว
ตะก้อยได้ไหม
ขึ้นมา
ไม่
ขึ้นมา
ทำไมต้องขึ้นทำไม
ทำไมไม่ขึ้น
แกเอาเราไปไม่ได้
ขึ้น
ไม่เอาไม่เอา
ขึ้น
ไม่ ไม่เอา
เออ ลืมอ่ะเอาไปไหน
แจกเงินไหม <laughs> ทำไมปอนไม่ฟังเพลงพูดให้จบ โอเคเดี๋ยวไปแหละ ไม่ <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อแล้ว ฝากแชร์เพลงด้วยนะคะอยากไปแสดงที่ทุกที่เลยของประเทศไทย แต่ถ้ามีงานแสดงที่ต่างจังหวัด มาหาด้วยนะ โอเนกาชิมัสนะคะ โอเนกาชิมัสถูกไหม ไม่ให้ไปควาย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้วนะคะก็ไว้มีโอกาสคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์อีกสรุปมมสวเอ็กกับ บี เอ็น เค จริงไหม ไม่มสวอ่ะมัน มันใกล้แล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนูเพิ่งรู้นะว่าตั้งแต่ป หกอ่ะ หนูอ่ะมามสมครั้งแรกอะแล้วหนูยืนอยู่ตรงสนามฟุตบอลมั้งแล้วหนูก็พูดกับเพื่อนหนูว่า แบบรู้ป่าวว่าเนี่ยคือมหาลัยที่อยากเรียนเว้ยคือแบบเหมือนฉากในละครอะที่แบบไปยืนอยู่แล้วก็แบบว่า แก เราว่าที่เนี่ยแหละคือที่ของเรา <laughs> ฟิลเนี้ย <laughs> แบบแต่ไม่รู้นะว่าจะเข้าอะไรเพราะว่าตอนนั้นอะไปดูคณะ คณะเอกละครเวทีอะไรเงี้ยของพี่มายูมาเพราะว่าตอนนั้นเรียนอยู่สายละครเวทีใช่ไหม แล้วก็เขาก็พาไปดูแบบทั่วมหาลัยมสวคือครูก็เป็นลูกแบบเป็นเด็กมมสวอะแล้วเขาก็พูดว่า เอ้ยแล้วเขาก็แบบให้แบบเด็กไปเดินเล่นดูตามมหาลัยใช่ปะ หนูไปยืนตรงสนามแล้วพูดกับเพื่อนคำนี้เลยเบียวมากลูก <laughs> แล้วหนูไม่คิดว่าคือหนูลืมไปแล้วจนเพื่อนหนูว่าเพื่อนบอกว่า เออแบบเฟรมรู้ป่าวว่าเฟรมเคยพูดคำเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะแล้วแบบมัน flashback ขึ้นมาแบบ รู้ป่าวว่าที่เนี้ยเราแม่งอยากเรียนมากเลย <laughs> ที่นี่เลยแม่งของเรา <laughs> อย่างเงี้ย ขอโทษมาจทค่ะอยู่มาสิบกว่าปีแต่ว่า บางทีเราก็ต้องไปเติบโต โชคชะตาฟ้าลิขิตเราก็ไม่น่าจะไม่รู้ว่าลิขิตมาอยู่ขนาดนี้ได้ไงแต่ว่า บังเอิญเหมือนกัน กี้อยู่ไหมคะกี้อยู่ข้างบนค่ะแชมแชมคิดถึงจังเลยไปดูลักกี้ไหม ไปดูลักกี้ไหมเดี๋ยวพาไปเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้อืม ใช่ แหม <coughs> ถ้าขับเฟรมนี่ แชมมา วาจาเปลี่ยนกันเลยนะคะเนี่ย ได้เลยได้เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปลักกี้ส่งไปให้เพราะลักกี้มันนอนอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาเต้น Overdrive กันนะ <laughs> เดี๋ยวเล่นหน้ายักษ์ด้วย เออใช่หน้ายักษ์ตึกตื้อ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  <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว ขึ้นข้างบนก่อนร้อนแหละ บาย บาย แชมแชมไว้เจอกันบาย